สวัสดีค่ะ ป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ มาเด้อค่ะเด้อ มากินข้าวกับอันป้าอรเด้อค่ะเด้อ ป้าอรกับลุงเพชรเด้อค่ะ นี่ล่ะค่ะ ข้าวมื้ออื่น มื้อเช้าเนาะค่ะเนาะ ข้าวเช้า เพิ่นว่าข้าวเช้า นี่นะคะ เมนูข้าวเช้าป้าอรเด้อค่ะ นะ ลุงเพชรกำลังกินอยู่ค่ะ
มาครับ กินข้าว
นี่นะคะ มีตำถั่ว แล้วก็ทอดเนื้อแห้ง ผัดกะเพราค่ะ ผัดกะเพราเนื้อนะคะ แล้วก็ผักเนาะค่ะเนาะ ผักกาดขาว แล้วก็มีหน่อไม้เนี่ยนะคะ นี่นะคะ จานข้าวป้าอรก็ได้ค่ะ ลุงเพชรกำลังกินอยู่เด้อค่ะ เอาลุง กิน กินลุง ตักตำบักถั่วน่ะลุงเอ้ย พุ้นน่ะ
มื้อนี้กินข้าวเจ้ามื้อนี้
มื้อนี้กินข้าวสวยเด้อค่ะเด้อ ข้าวสวยเนี่ยค่ะ ข้าวเจ้า ข้าวคนฮ้องข้าวสวยเนาะค่ะเนาะ
บ่ได้นึ่งข้าวเหนียว
จ้า นี่นะคะ ลุงเพชรกำลังกินอยู่ค่ะ แซ่บบ่ลุง
แซ่บ ลุงทำเองก็แซ่บ
นี่นะคะ ลุงเพชรกำลังกินอยู่ค่ะ เดี๋ยวค่ะ ขออภัยหลายๆ เด้อค่ะ
มาครับ กินข้าว กินข้าวนำกันเด้อ
นี่นะคะ ข้าว
ข้าวเช้าครับ
ข้าวเช้าเด้อค่ะเด้อ เมนูข้าวเช้าลุงเพชรกับป้าบังอรค่ะ กับป้าอรค่ะ กินง่ายๆ อยู่แบบง่ายๆ นะคะ <coughs> บ่ต้องกินอิหยังมากมายเนาะค่ะเนาะ แค่นี้ก็ส่ำเป็นภัตตาคารหรูๆ สำหรับป้าอรพี่สาวลุงพลเลยเด้อค่ะ แค่นี้ก็เป็นแบบ เป็นภัตตาคารที่ว่าหรูที่สุดแล้วนะคะ นี่ค่ะ มีตำถั่วแล้วก็ผัดกะเพราเนื้อ แล้วก็ทอดเนื้อแห้งค่ะ นี่นะคะ เป็นเมนูที่ว่าสุดยอด สุดยอดค่ะ ที่สุด ที่สุดค่ะ เว้ามาน้ำลายเหี่ย ขออนุญาตเด้อค่ะเด้อ ป้าอรลงไปกินข้าวกับลุงเพชรกันเด้อค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ กดติดตามช่องป้าอรพี่สาวลุงพลแหน่เด้อค่ะ โอ้ย น้ำลายแตก น้ำลายแตนค่ะ อยากกินตำบักถั่วค่ะ ขออนุญาตเด้อค่ะเด้อ คุณเอฟซีเอ้ย มาเด้อค่ะเด้อ มากินกับป้าอรเด้อค่ะ ป้าอรลุงเพชรเด้อค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะ กดติดตามช่องป้าอรพี่สาวลุงพลแหน่เด้อค่ะ ป้าอรหิวแฮงแฮง ขออนุญาตเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ